สวัสดีครับพบผมนะครับอภิชาติเปรหรือเปรอภิชาตินะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธี ใช้หนี้ยังไงให้ลดลงเร็วที่สุดนะครับ คือยกตัวอย่างเช่นเคสของผมนะครับ คือผมเนี่ยมีหนี้สมมติว่ามีหนี้อยู่ประมาณ 10 เจ้านะครับ ผมจะต้องเงินเดือน 10,000เนี่ยผมต้องจ่ายหนี้คนละเจ้าคนละเจ้าเจ้ารวมแล้วตั้ง 10 เจ้า ซึ่งมันจะเยอะ คือตอนนี้เนี่ยผมได้ไปศึกษามาก็คือ 1 ถ้าเรารวมหนี้ได้เป็นก้อนเดียว เราก็จะได้ใช้หนี้เพียงเจ้าเดียวนะครับ คือตอนนี้ก็เลย หาวิธีอยู่ก็คือไปเจอคลินิกแก้หนี้ ซึ่งคลินิกแก้หนี้เนี่ยเราจะ ปิดหนี้ในระบบที่เป็นคลินิกที่เป็นบัตรเสียนะครับ อย่างเช่นบัตรเครดิตเนี่ย เราจะรวมกันให้เป็นก้อนเดียว แล้วเราค่อยผ่อนเจ้าเดียว รายเล็กรายย่อยถือว่าตัดไป ส่วนหนี้นอกระบบนะครับ ผมแนะนำเลยคือหนึ่งอย่าไปแก้อย่าไปกู้มาเพื่อปิดหนี้อื่นๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพอกหางหมู ผมมีประสบการณ์มาแล้วครับ คือ ไปกู้เจ้าโน้นมาจ่ายอีกเจ้าหนึ่งแล้วเอาดอกเบี้ย มาปิดดอกเอ้ยงงไหมครับ เอาใหม่นะครับ คือผมเนี่ย ไปกู้ เงินกู้นอกระบบ แล้วมาจ่ายเงินกู้นอกระบบ แล้วมันก็จะเป็นดอกสองเจ้านะครับสองที่ แล้วผมไม่มีผมก็ต้องไปกู้อีกเจ้าหนึ่งเพื่อมาปิดดอก และทีนี้มันจะเป็นพอกหางหมู ฉะนั้นหยุด กู้นอกระบบแล้วนะครับ แนะนำกู้ในระบบถ้ากู้ไม่ได้ก็ พยายามเจรจากับเจ้าหนี้นะครับ แล้วก็จะได้หยุดสร้างดอกเบี้ยไปต่อ แล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราไป หาเงินกู้ที่เป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียว แล้วจ่ายก้อนเล็กๆรายย่อยให้หมด เราจะได้มีหนี้เพียงก้อนเดียว ฉะนั้นหนี้จะหมดเร็วขึ้นแน่นอนครับ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับ กด Subscribe ผมด้วย เอ้ยกดใจก็ได้